ครับสวัสดีครับ Banna Garage ครับวันนี้มีโช้คมาซ่อมนะฮะลูกค้าส่งมาด้วยตัวเอง นัดไว้ก่อนก็ดีนะแต่ถ้าไม่เจอก็เอามาเอามาฝากไว้ที่ร้านได้ อันนี้ก็เป็นของ Nmax นะครับ ตอนแรกมาเนี่ยโอ้โหเขอะนะเพราะผมล้างแบบ น่ากลัว <laughs> ผมว่าตอนนี้เจ้าของโช้คจำโช้คตัวเองไม่ได้นะครับคราบน้ำมันกับคราบฝุ่นดินมันออกไปหมด ถอดล้างภายในแล้วก็เปลี่ยนชุดซ่อม ก็รื้อนะครับ รื้อทุกชิ้นทำความสะอาดนะครับ ห้องแก๊สห้องน้ำมันนะครับ ก็ทุกอย่างจะต้องขาวสะอาดเหมือนใหม่นะครับ อันนี้ก็ยังโชคดีนะไม่มีรอยสึกหรอ <coughs> เปลี่ยนชุดซ่อมนะแล้วก็ประกอบกับตามมาตรฐานนะครับ แล้วก็เซ็ตน้ำมันของ Öhlins เข้าไปนะครับ ถ้าอยู่ๆไปเจอราคาถูกๆ อยากจะเตือนเพื่อนๆไว้เลย คุณจะโดนพวกน้ำมันไฮดรอลิก เพราะว่าบนโลกใบนี้ ใดๆ ไม่มีใครเขาทำการค้าขาดทุนนะครับ ถ้าจะมาบอกว่าใช้น้ำมันโช้คของ Öhlins แล้วคุณทำราคามันมันถูกกว่า Öhlins เนี่ยแสดงว่าคุณเอาอะไรมาใส่นะครับ มันไม่ใช่น้ำมันของ Öhlins แล้วก็คุณภาพมันก็จะไม่ได้ ความสึกหรอเนี่ยจะเกิดขึ้นนะครับ ภายในระยะเวลาอันสั้นนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยมันก็จะสึกหรอภายในกระบอกนะครับ แต่อันนี้ยังไม่สึกหรอนะครับ คนที่ดูคลิปของผมนะครับ ก็สนใจก็ ส่งมา service นะครับ ผมไม่ได้รับสอนนะครับ ไม่ต้องถามนะครับ ผมก็ตัดสินใจเลือกเอานะครับ ใครที่อยากจะ service ราคาถูก คุณก็แบกรับความเสี่ยงเอานะครับ มันมีคนอยู่สองพวกคือรู้ว่าเขาหลอกแต่ก็เต็มใจให้หลอกกับอีกอันหนึ่งคือไปด้วยราคานะครับ ที่มันถูกนะครับยั่วยวนนะครับ ต้นหนึ่งหลักร้อยนะครับ ก็เชิญนะครับตามสบายนะครับ ใช้ของแท้นะครับ ซีลชุดซ่อมเยอะแยะเลยนะอย่าใช้ของก๊อปปี้นะครับ ส่งกับโรงงานนะครับ ก็ยังดีนะครับ หรือว่าจะส่งไปร้านที่ รับซ่อมนะครับ ของ Öhlins โดยตรง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ดูแลให้ดีๆ ชั่งใจให้ดีๆนะครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนชุดซ่อมเรียบร้อยนะครับ เซ็ตน้ำมันนะครับ แล้วก็ประกอบกับตามมาตรฐาน นะครับ เปลี่ยนแก๊สใหม่นะครับ มา test แรงดันกันนะครับ การทำงานของโช้คนะครับ กดสุดครับ แล้วปล่อยโช้คที่ยืดตัวขึ้นอย่างช้าๆ เดี๋ยวเราจะ test อีก สามสิบ ครั้งนะครับ ก่อนที่เราจะประกอบสปริงแล้วก็ส่งกลับนะครับ การซ่อมเลเวลหนึ่งจะไม่มีประกัน แต่ลักษณะเนี่ยคือการซ่อมเลเวลสองนะครับ จะมีประกันให้ หก เดือนนะครับ ถ้าโช้ครั่วซึมนะครับ ส่งมาเคลมได้นะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ สนใจก็ส่งมาซ่อมกันนะครับ คนที่ใช้มานานๆนะครับ เกิน สอง ปี สาม ปีแล้ว หรือเกิน สองหมื่น โลแล้ว ถ้าต้องการให้โช้คมีประสิทธิภาพนะครับ เหมือนใหม่ แล้วก็ ลดความเสี่ยงในการสึกหรอ จากกระบอกภายในด้านในนะครับ ก็คือการบำรุงรักษาเชิงป้องกันนะครับ ก็ส่งมา service level หนึ่งได้นะครับ ก็ service เรียบร้อยนะครับสำหรับโช้ค Öhlins Nmax นะครับ service level สองนะ ซ่อมเปลี่ยนซีลนะครับ น้ำมัน Öhlins นะครับ ประกอบใหม่เกิดใหม่อีกครั้งหนึ่งนุ่มนวลทำงานด้วยเครื่องมือนะครับ จาก Öhlins นะครับ ใช้โช้คแท้นะครับ อย่าไปกังวลนะครับ อะไหล่มีเยอะแยะเลยนะครับ อะไหล่ผมมี support ให้ตั้งแต่โช้คยุค แปดสิบ นะครับ จนถึงปัจจุบันนะครับ ก็ใครที่จะส่งมาผมขอนิดเดียวครับสำรวจดูแกนโช้คตัวเองนะครับ อย่าเป็นริ้วรอยนะครับ ถ้าเป็นริ้วรอยนะครับ เป็นตามมดนะครับ ไม่ต้องส่งมานะครับ ผมไม่รับซ่อมนะครับ มันไม่หาย แล้วสำหรับราคาที่ขี้โมว่า ซ่อมได้ก็อย่าไปเชื่อนะครับ ส่งกลับโรงงาน โรงงานก็จะเสนอเปลี่ยนแกนใหม่นะครับ แกนใหม่ก็ราคาก็แซบอยู่นะ ถ้าสมมติว่าเสียหายถึงแกนนะผมแนะนำให้ เอ่อขายเป็นอะไหล่ ใครที่มีโช้คแท้อยู่อยากจะขายเป็นอะไหล่ ไม่รู้จะไปขายที่ไหนก็ลองทักมาถามได้นะ ผมก็ อาจจะซื้อไว้นะครับ ไว้ service โช้คลูกค้านะครับสำหรับอะไหล่บางตัวนะครับจะแกนเนี่ยส่วนใหญ่จะเสียนะครับ ถ้าเสียที่แกนเนี่ยก็คือ ทำอะไรไม่ได้นะครับ ก็ เอาเป็นว่าดีกว่าชั่งกิโลอ่ะ สงสัยรุ่นไหนค่าใช้จ่ายรุ่นไหนสอบถามได้นะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่ารีรอ อย่าปล่อยให้มันแย่นะครับ ถ้ามันสึกหรอภายในโดยที่คุณไปโดนพวกน้ำมันไฮดรอลิก หรือว่าเสื่อมโดยตัวมันเองเนี่ยมันแก้ไขอะไรไม่ได้นะครับ อย่าปล่อยให้ถึงขนาดว่า ไปโดนน้ำมันไฮดรอลิกมาโอ้ service โช้คถูกจังหลักร้อยฉันชอบชอบใช่ไหมพอสุดท้ายมาเนี่ยมันมันไม่นุ่มปุ๊บคุณเอะละใช่ไหม คุณเอะละแล้วคุณเอาไปส่งส่งมา service กับผมเนี่ย ผมรื้อปุ๊บ มาถึงปุ๊บเนี่ยเนี่ยผมส่งไปให้เขาดูปุ๊บโอ้โหพี่มันเป็นรอยขนาดนี้แล้วแก้ไขอะไรได้บ้างไหมครับ มันแก้ไม่ได้นะครับ ผมพูดทุกคลิปเลยนะครับ แก้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นอย่าปล่อยให้มันเป็นรอยขนาดนั้น พวกที่โดนน้ำมันไฮดรอลิกมาส่วนใหญ่เป็นรอย สึกเข้าไปเลย เพราะว่าน้ำมันคุณสมบัติการหล่อลื่นมันสู้น้ำมันโช้ค Öhlins ไม่ได้นะครับ นี่คือเหตุผลว่าทำไมผมถึงยืนยันนะครับ ว่าทำไมถึงต้องใช้ Öhlins นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมในคลิปนี้ครับ ซ่อมโช้ค Öhlins Nmax ให้กลับมาเป็น Öhlins ใหม่แกะกล่องอีกครั้งหนึ่งนุ่มนวลนะครับ มีประกันให้ หก เดือน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ